โอ้ยทางการแดดเปรี้ยงๆมา นี่ครับ ก็อีกปัญหาหนึ่งสำหรับ เจ้าเชฟคันนี้นะครับนอกจากจะ สตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้นะครับผมนี่อีกปัญหาหนึ่งครับ ครับ เห็นไหมครับบูทตัวล่างผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ เห็นไหมเนี่ย มันเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ มันเข้าได้แค่เกียร์1เกียร์3เกียร์5เกียร์ถอย เกียร์2เกียร์4ไม่มีเลยนะครับผม ไปผมจะทำการรื้อตัวนี้ออก เดี๋ยวผมจะแปลงให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะหาบูทแปลงใส่ให้นะครับผมจะหาบูทแปลงใส่ข้างล่างให้ ไปครับรื้อเลย นี่ โอ้โห โอ้ ยังไงต่อวะเนี่ย ออกยังไงวะ นี่ไหนอะล่างนู้นโอ้โห นี่เหรอที่เขาเรียกว่าเชฟไหนอะมันยากอย่างเงี้ยโอเคออกแล้วนี่ แบบนี้เลยเป็นไง นี่ครับ ของช่างปอนะครับรับซ่อมเฉพาะ รถยนต์ที่ซ่อมยากๆเบนซ์นะครับเชฟฟอร์ดมาได้โอ้โห จัดไป ทีนี้ล่ะ ชุดด้ามเกียร์ใช่ไหม เอายังไงดี เดี๋ยวมันต้องมีวิธี ยกออกทั้งชุดเลยไหม นี่ครับเห็นชัดไหมครับตัวนะครับตัวบูทนะครับมันสึกนะครับ โน่น ยางมันละลายตกลงไปที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ ทำให้ด้ามเกียร์หลวมนะครับ จึงทำให้เกียร์หายนะครับผมเกียร์2เกียร์4ไม่มีนะครับเกียร์ถอยก็ใส่ยาก นี่ไปฮะ ทีนี้ก็เก็บ บูทด้ามเกียร์เก็บตัวล่างปึ๊บ โอ้ แบบไหนอ่ะ โอเคเดี๋ยวเอาตะกิบนี้ออกแล้วกัน นี่ได้แล้วไปเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวนี้ออกนี่เอาบูทตัวนี้กับบูทตัวนี้ออกเห็นไหม เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเอาออกมาแล้วผมจะทำยังไงกับมัน นี่ครับผมนี่คือลักษณะของ นะครับชุดด้ามนะครับชุดคันเกียร์ เชฟโรเลตอาร์วีโอนะครับตัวนี้มันหลวมนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ บูทตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ ของฝั่งนี้นะครับ พอใส่บูทเข้าไปแล้วมันหลวมอย่างนี้ครับผมนี่ครับ จึงทำให้เกียร์หายนะครับเข้าใส่เกียร์ไม่เข้านะครับนี่ วิธีแก้ปัญหานะครับเพราะว่าถ้าจะหาบูทตรงรุ่นมันค่อนข้างที่จะยากนะครับนี่ครับผม ตัวนี้ก็ใช้เป็น สายยางน้ำนะครับใช้เป็นประเภทนี้นะครับมันถึงจะ มีความหนึบนะครับไม่แข็งไม่กระด้างนะครับและอยู่ทนทานนะครับผมนี่ครับ ก็จะตัด ให้สั้นกว่านี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็มาเสียบตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าให้ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมทาจาระบีด้วยนะครับ นี่ครับผมนี่ผมเสียบเข้าเรียบร้อยแล้วต่อไปผมก็จะเอาเข้าไปข้างในนี้นะครับผม เข้าไปข้างในนี้นะครับนี่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทาจาระบีแล้วก็ ยัดเข้าไป นี่ครับผมนี่ครับเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับบูท นะครับ บูทงานสร้างนะครับนี่ครับผม เป็นท่อยางน้ำนะครับสีตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ รับประกันนะครับต่ำๆต้องมีปีหนึ่งขึ้นแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับฟิตเปี้ยเลยครับ เล่นตัวได้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวไปติดตั้งที่ตัวรถกันครับ